คือจะชงเหล้าชงชงไวน์รินไวน์ต่างๆนานาประมาณอย่างนั้น
ครับ ครับผม
คุณไปด้วย คุณคือคนที่เขากำลังบอกว่า คุณใส่เสื้อขาดขาดนั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอ
คุณคือคนที่สารภาพ อ๋อไม่ใช่ คน คุณคือคนที่ ถูกกันไว้เป็นพยานนะคะ <laughs>
เคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาไล่เหตุการณ์ตรงนั้นนะฮะเป็นคุณนะเป็นคุณนะไม่ไม่ใช่คุณเบิร์ตนะ
ได้ได้ได้ครับ ครับผม ไม่ใช่ครับผมครับ
วันนี้ทำไมเราถึงมานั่งคุยกันแค่นี้ทำไมแล้วเบิร์ดไปไหน
คุณเบิร์ดเพิ่ง admit ครับ เอ่อเมื่อคืนคุณเบิร์ดไป
อ่าทุกคนอาจจะต้องพูดเสียงดังสักนิดนึงนะครับ
โอเคค่ะท่านเดินมาถ่ายให้ค่ะลูก
อืม
นอน
ไหมฮะคือจ๊อบเนี่ยจ๊อบเป็นใครทานข้าวกันเรียบร้อยนะคุณไปเข้าห้องน้ำกัน
ค่ะ
แล้วโม
อืม
คือพวกเราทั้งกลุ่มอะมีเข้ากันสองรอบรอบแรกคือเพิ่งไปถึงก็คือไปเข้าเพราะว่านั่งเรือมาค่อนข้างนานก็คือปวด
อืม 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 อืม
ก็ไป
ทุกคนเข้าใจตั้งแต่แรกที่กติกมาออกรายการ แล้วบอกว่าแตงโมไม่เข้าห้องน้ำถูกไหมคะ เราเพิ่งจะทราบกันเมื่อหลังจากมีการสืบค้นกันไม่นานว่าแตงโมเข้าห้องน้ำและในเรือมีห้องน้ำถูกไหมคะ นี่คือสิ่งที่รายการนี้ไม่ได้ช่วยอะไรแตงโมเลยนะคะ
เข้าที่ร้านอาหารรอบหนึ่งจนทานเสร็จก่อนกลับอะเราก็ทำธุระกันอีกรอบหนึ่งอย่างตัวติ๊กเองติ๊กพิจารณาแล้วว่ามันนั่งรถนั่งเรือไกลซึ่งก็ชวนเขาไปด้วยเขานั่งตรงข้ามตอนทานข้าวก็ชวนไปว่าเอ้ยไปห้องน้ำไหมเดี๋ยวนั่งนานนะเขาเขาบอกว่าเขาไม่
อืม แล้วเรื่องนี้นะคะ แล้วเรื่องนี้นะเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ มันยังกล้าโกหกเลย นั่นหมายถึงมันคิดเอาไว้แล้วว่ามันต้องโกหกว่าแตงโมไม่เข้าห้องน้ำ ถูกไหมคะ มันต้องเป็นเพราะเรื่องที่ใหญ่มาก มันถึงกล้าเอามานั่งโกหกในรายการ ไอ้ปอเป็นคนเขียนบทให้ด้วยนะ
ปวดหนูก็เลยอ่ะโอเคไปเพราะว่าเหมือนเขาสารวนกับการไม่รู้แต่งภาพหรือว่าคุยอะไรกับใครอะไรเงี้ย
มันกล้าโกหกอ่ะคิดแค่นี้ดิ
เราก็ไปกัน แล้วก็กลับไปลงเรือค่ะเพราะตอนนั้นคือเช็คบิลกันหมดแล้ว
แล้วกติกนะ
อือฮึ
อ่า
สีหน้าท่าทางคือมือไม้ไปหมดนะคะ และพยายามโบย โบยไปที่โบทีเค โบยไปที่ เอ่อ เอาไปเก็บแล้ว เอาโทรศัพท์ไปเก็บแล้ว แล้วก็ไม่ได้แตะต้องอีกเลย มันพยายามจะพูดตรงนี้เน้นๆนะคะ สังเกตได้นะ
คือเหตุการณ์ที่เรื่องห้องน้ำหรืออะไร
อ่าโอเคคือแตงโมไม่ได้เข้าคนเดียว
ใช่ทุกคนเข้าหมด
หลังจากนั้นพอขึ้นเรือมาดื่มต่อ
ใช่ก็ถ่ายรูปก่อน
เพราะวันที่ วันนี้คือออกอากาศวันที่ เดี๋ยวนะ อันนี้คือเทปที่ออกอากาศในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ นะ ทราบแล้ว ถ้าแอดเป็นพิธีกร แอดจะพูดคำนี้เลยว่า เป็นไปได้เหรอ คุณใส่ชุดกระโปรงที่ถลกแล้วฉี่ได้เลย คุณยังเตรียมตัวเลย แตงโมมันใส่ bodysuit อ่ะ คนใส่ bodysuit ยังไงมันก็ต้องเตรียมตัวมากกว่าคนปกติ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกคือกติกมึงโยนขี้ให้แตงโมตั้งแต่มึงออกให้สัมภาษณ์วันแรกเลย และพิธีกรก็ไม่ได้ทำหน้าที่ที่ถูกต้องแทนที่จะถามว่า เอ้ย ความเป็นไปได้ เพราะในเมื่อศพขึ้นมาแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าใส่ ใส่ bodysuit คุณไม่ได้ช่วยอะไรเลย
นะคะนั่งสักพักแล้วก็แบบชวนกันถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็มีมีดื่มด้วยใช่ดื่มไวน์ต่อ
อืม อือฮึ
ค่ะแค่นั้นนะคะ
ถ่ายรูปกันตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ตลอดเวลา
แล้วตอนนั้นแซนทำอะไร
อืม แล้วถ่ายรูปตลอดเวลาถามหน่อยไปถึงสะพานพระรามแปด
ไป
ทำไมไม่มีรูปแตงโมไม่ทราบ จริงไหมคะ จริงไหมมึงบอกมึงถ่ายรูปตลอดเวลา
ไปนั่งหลังเรือแล้วก็หันหลังเพราะว่าลมพัดตาตาฉันเจ็บค่ะวันนั้น
คุณจะอยู่ข้างหลังตลอด
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเออเห็นว่าเมื่อกี้นี้คุณบอกคุณส่งไทม์ไลน์ต่างๆนานาให้แล้ว
ใช่
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไทม์ไลน์นี่คือตั้งแต่
ก็ตั้งแต่เรือออก อะไรอย่างเงี้ย
กี่โมงฮะที่ส่งมา
อ่า ห้า โมง
ตั้งแต่ห้าโมงนะ
ค่ะ
อ่ะผมคุณดูผมขอดูไทม์ไลน์แรกนะฮะนี่นะครับนี่คือนนทบุรีถูกไหมฮะเมืองนนทบุรีนี่นะฮะก็คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงเลยนะโอเคฮะตัดไปครับนี่คือแตงโมกับคุณนะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คุณนะใครถ่ายฮะ
ค่ะ โมถ่ายให้ค่ะ
นี่คือแตงโมถ่ายให้นะครับ
ใช่ค่ะ เขาจัดท่าอะไรให้หมดเลยค่ะ
จัดท่าให้คุณด้วยเขารักคุณมากนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขารักคุณมากนะเนี่ยนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะอยู่ที่ปากเกร็ดนะครับอ่ะเชิญครับต่อฮะอันนี้คือที่ไหนฮะร้านอาหาร
ร้านอาหาร ใช่ค่ะ
สามโคก
ใช่
ถูกไหมฮะ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
ค่ะ ค่ะ อาหารเพิ่งมา
อาหารเพิ่งมานี่คือแตงโมนั่งอยู่บริเวณนั้นเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมีการถ่ายรูปแตงโมที่ร้านอาหารไหมพวกคุณ
เราไม่ได้หาเรือ เรากินอย่างเดียวเลยค่ะ
อ่าโอเคอ่ะต่อไปฮะอันนี้คือกลับยัง
เราหิวข้าว กลับแล้ว ลงเรือแล้วค่ะก็ถ่ายรูปดาว
นี่คือกลับแล้วนะยังอยู่ที่สามโคกนะสองทุ่ม
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะขอต่อครับอันนี้คือ
อันนี้จะเป็น
ปทุมธานี
ค่ะ
นะสองทุ่มครึ่งอันนี้คือคุณถ่ายผิวน้ำใครถ่ายให้อันนี้คุณใช่ไหม
หนูถ่ายแล้วโมแอบถ่ายรูปหนูเผลอ ๆ ตอนหนูถ่ายอะค่ะ
แต่รูปของคุณจะอยู่ในโทรศัพท์ของแตงโม
ใช่ ทั้งหมดเลย